นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับในขณะนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายปัญญาชม
อันนี้คือเรือที่
นะครับประธานในพิธีนะครับได้
จะใช้แห่ตามอ่ะ
มาเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับพร้อมด้วย
ใครจะไปก็เริ
นายพุทธนัทพัฒนวิ่ชัยนะครับ
มหาที
นายอำเภอบางบ่อ่
ว่างลง
นะครับ ก็ต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับและท่านนายอำเภอบางบ่อ
ความสามารถ
เป็นอย่างสูงครับ
อ๋อนี่คือคนที่เขามารอลงเรือคือเขาจะหาเรือว่าง เรือที่มีพื้นที่ว่างอ่ะ มาจอดตรงนี้แล้วเขาก็ จะหาเรือลงกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละเรือเนี้ยก็มีที่ว่างเขาก็มาจอดแล้วก็ให้คนที่ อยากจะขึ้นเรือแห่ไปด้วย
ครับผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ